สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ เอฟ ซี สุขูสุคน มื้อนี้สิมาเปิดราคาควาย อยู่พิกัดบ้านเซิ่นครับผม อำเภอสุวรรณจังหวัดหนองบัวลำภูเฮาครับผม เพิ่นสิเปิดจักโตเดี๋ยวเขาไปสอบถามเจ้าของควายกันเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแนะนำชื่ออีกนะครับผม
กาแฟครับกาแฟ
มื้อนี้เฮาได้เอา ควายผู้หรือควายแม่มาอีกครับผม
มื้อนี้ เปิดราคาอนาคตพอพันธุ์ครับ
อ่ามื้อนี้เฮาควายผู้มาอีกเนาะ
เปิดอนาคตพอพันธุ์
เฮามาถ่ายสุดก่อนตัวเก่าเฮาออกไปแล้วเนาะครับผมเนาะ
ไปแล้วก็บดเป็นอัน แม่ลูกเดียวกันนี่ปล่อยไปด้วยนี่ว่าเดี๋ยวมาเสื่องแต่ว่ามัน
อ๋อ
บังเอิญ
ตัวนี้เอามาใหม่แมันบ่ครับผม
เขาก็บันนี้พอได้
ตัวนี้เฮาเอามาใหม่เนาะ
ครับเอามาใหม่
ครับ
เอามาเทียมตัวเก่าแต่ว่าก็ใหญ่กว่าเก่าอยู่ดอก
ครับ อันนี้ สายพันธุ์มันมาแต่ทางใดครับผมนี่
ลูกแสงเทียนครับเล่าอ่อนฟ้าปัง
อ๋อ
พอผมเล่าฟ้าปังผมจะเก็บเบิดเลยแต่ถึง ถึงกะสิบ่ได้ทับที่กีบไว้ กับ มันกับแพงเนาะกับขั้นทับกลมก็โอเคราคาถือ
ครับ
แล้วของแสงเทียนครับลูกฟ้าปัง
ครับ
ของกรมปศุสัตว์ที่เอามา ผสมให้เกษตรกร
ครับ
บ้านเฮาแต่ว่าพอส่วนมากเขาจะว่าแพงแต่ว่า ขั้นเปลวลูกน้ำเสียปลาปังโดยตรงมันกับแพงนะครับ
อืม
แต่ก็เลยเอาของลูกแกลูกแกกับอยู่น้ำมันกรมปศุสัตว์แสงเทียน
ครับ
ลูกปังนะครับสายเลือดปังแต่ว่ากับผสมแมวบ้านๆออกมากอะนี่ครับอย่างที่เห็นนี่แหละ
ครับ เราก่อมันสายเลือดปังเนาะ
ครับ
ครับ
ปูปังพ่อแสงเทียน
อ๋อ ครับ ตัวนี้มีชื่อหรือเปล่าครับตั้งชื่อมันหรือเปล่าครับผม
เว้ย บักหมูตอนเนาะ
หมูตอนเนาะ
มันตั้งชื่อ
ความสูงมันหลายปานใดครับ
ข้างหน้าร้อยสามสิบแปด
ร้อย
สามสิบเจ็ด
ครับ
กำกึ่งเนี่ยแต่ว่าท้ายร้อยสี่สิบขึ้นอยู่
ครับ
เว้ยมันคุยหน่อยก็เบิ่งแตาท้ายเลย
อ๋อครับมันได้จักปีแล้วครับผม
สิบเจ็ดเดือนครับสิบหกเดือนย่างสิบเจ็ดเดือน
อืม
แต่ว่าเกี่ยวเขาแล้วก็สิหัดเสื่องดอกว่าสิบแปดเดือนก็สิหัดเสื่องมั้ง
อืม ครับ
ก็เบิ่งแตาท้ายครับเพียง
ครับ
เพียงข้อเพียงเดือกผม
ท่าใหญ่ดีเนาะครับเนาะ
อืม
ครับ
ความสูงแกโอเคอยู่
ครับ
จากเมียแกก็บ่สูงเมียแกก็ร้อยสามสิบ สามสิบ หก สามสิบห้าหนึ่ง
ครับ
แต่บังเอิญแกได้เสียปูเสียพ่อมาหลายมั้ง ก็เลย ออกมาลักษณะนี้แหละ
ครับ
ตาก็ไม่ก็ถือว่าตัวใหญ่อยู่
ครับ
ผมบอกตรงนี้แหละนี่นะก็เนี่ยสิบล้อใส่ปีกาบอกมาเป็นอย่างหน่อยก็มันได้เลื่อน นั่นมาอยู่
ครับ
ผมที่แรกผมว่าเสี่ยวม่าน เอาเป็นแนวเป็นพันนะ
ครับ
แต่เอา เพื่อพี่น้องก็เจ้าสนใจอยากเอาไปเป็นแนวทางน้ำ
ถ้าก
พอที่แรกผมเลี้ยงกล้วยผมก็หลงทางเงื่อนล่ะ
ครับ
ว่าเพื่อนบ้านได้ผู้เฒ่าว่าโอ้ยมันเห็นออกว่าที่แรกมันเมียนบ่มันเมียนแนวกล้วยงามบ่มันคือน้อยแต่ว่าซั่น
ครับ
เว้ย สิบกูเดือนออกมากับนั่นนี่ล่ะ
ครับ
ตอนนี้ คนเคยซื้ออยู่คอกกล้วยคอกผมนี่แหละเอาไปเลี้ยง
ครับ
ตอนมันเป็นผมเลยไปนำขอแบ่งขึ้นมา
ครับ
ก็นักเติบอยู่ดอก แต่ขอเพิ่นก็ซื้อเอาอันแบ่งจากผมไปนี่แหละ
ครับ
กล้วยตัวนี้ ผมเลยผสม
อืมครับ
บาดที่นี่ปีกายนี่มันนั่งว่าตะมันสามสี่เดือนก็ปล่อยอันก็แบ่งไปก็เจ้าลูกก็เจ้ามาขอแบ่ง
ครับ
ก็เรียกว่าเพิ่นสิให้ลูกดีบ่ใส่อันพ่อกลมไว้เอ้าก็โอเคได้ล่ะ
ครับ
โอเคสุดตัวเป็นตัวผู้ออกมาจังซี่แหละครับ คันสิแม่นกล้วยบ้านๆก็บ่แม่น
เฮาไปได้ ครับ เฮาไปได้มาแต่ทางใดครับผม
ผมไปขอแบ่งย้ายเราขึ้นมา
อ๋อครับ
พวกเขาเจ้าซื้อน้ำผมไปเลี้ยงนี่แหละ
อ๋อครับ
เขาเจ้าแบ่งน้ำผมไปเลี้ยงนี่แหละ
ครับ
ก็เลยไปขอแบ่งเรามาเพราะว่าแนวเจ้าของกัน แบ่งให้เขาเจ้าไปแล้วทั้งอำเภอเพี้ยนไปแล้ว
ครับ
บ่มีแนวเสื่องก็เลยไปขอขึ้นมา
อืม ก็เลยมา
ว่าว่าเพื่อมาจับสัตว์
ครับ
แต่ห้วย ผมเห็นโค้งสร้างผมเห็นหน้าตามาโอ้ย มันมาไก่ก็เมียนั่นเลย
ครับ
เมียมันก็สูงประมาณนั่นแหละครับ
ครับ
สูงประมาณอีเมียใหญ่ผม
อืม แม่นี่เนาะ
เมียมันแบบเดียวกันเป๊ะเลย
อืมครับ
สูงบ่บ่เลื่อนกันแต่ว่าให้ลูกมากก็จังซี่แหละครับ
ครับ ครับ
ลูกว่าถึงสองปี
ครับ
แต่ว่าลูกพ่อเนี่ยพ่อเพิ่นเนี่ยเป็น แสงเทียนถ้าผมจำบ่ผิดนะ
ครับ ครับ
ของกลมกลมเพิ่นมาผสมให้
ครับ
ก็บ่แพงดอกกลมมาผสมก็เจ็ดร้อยแปดร้อย
อืมครับ
ต่อก็โอเคเด้ล่ะ
ครับ
ออกมาก็ หุ่นจังซี่ล่ะครับ
ครับ หุ่นงามเนาะครับเนาะ
ก็พอเป็นแนวอยู่
ครับ
ตาเตี้ยมแก้มจ้ำ
ครับเบิ่งอัตลักษณ์
เฮ้ย
เบิ่งอัตลักษณ์ครับยกยกข้อให้
เอาเบื่อเธอเลยพี่น้องเบิ่งดู
เบิ่งให้พี่น้องเขาเบิ่งดูล่ะ
เอา เบื่อเธอเลยดู
ครับเนี่ยอ่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
ดึงมาพี่ครับเดี๋ยวมัน
เสียจักหน่อยนี่ แต่ว่าเพิ่นลึงอยู่ดอกก็เพิ่นขึ้นคุ้นอยู่ดอก
ครับ
อาบน้ำอาบยังจับนี่นั่น
เบิ่งยกยก ครับยกให้เกษตรกรเขาเบิ่ง
เอ้าพี่น้อง
เบิ่งข้อครับนี่ครับเบิ่งข้อ
มาพี่
เบิ่งข้อครับ
เบิดเธอเลยเพิ่นดึงดูรูปล้อ
ครับ
พ่อเดี๋ยวไปเป็นแนวบ่
ครับเบิ่ง อัตลักษณ์เนาะนี่เนาะเบิ่งอัตลักษณ์เด่นชัดเนาะครับเนาะ
เออ ตาเตี้ยมแก้มจ้ำ เนี่ย
ครับเออบักพร้าวใหญ่เนาะครับเนาะ
นี่
เออบักพร้าวใหญ่
บอกว่ามีเรามีกว่ามีแนว
ครับ
แต่มันคุยบ้านๆเนาะสิบ่ออกมาจั่งซี้
ครับ ครับขวน
ก็สมเพิ่นแนะนำอยู่ดอก
ครับ
ซุ่มกรมปศุสัตว์ก็ได้
อืมครับเขานี่เป็นเขาแก้วบ่ครับนี่ เขาแก้วเนาะ
ครับ ประมาณนี้แหละครับ
เขาแก้ว
อืม
ครับงามๆเลย
แกก็ออกท่านได้นั่นปานใดแต่ว่าก็ห้วย ก็เบิ่งทั้งหน้าผากกับเงาเขาก็เว้ย เบิ่งครับ
ครับ
มัน
หน้าผาก
ผมว่ามันใหญ่โอเคเลยซ้ำฝ่ามือเลย
ครับหน้าผากโหนกโน่นดีเนาะครับเนาะ
อืม ครับ
เบิ่งหน้าตารอดีเนาะ
เอาเบื่อทะเลดู
หน้าตารอหน้าตาดีครับผม
เบื่อทะเลดูเอา
ครับ
จะท่าจะทางเบื่อทะเลให้เพิ่นเบิ่งดู
ครับเปิดเปิดเบิ่งครับ เบิ่งลำตัว สันประคอข้อประเข็งเนาะ
โค้งมาแล้วครับ
ครับ
กล้วยอายุสิบเจ็ดปี อันสิบเจ็ดเดือน
ครับผม ครับ ยืนท่าทางดีเนาะ
เตรียมแก้มจ้ำ
เรื่อง เรื่องหู้ดีแมันบ่ครับ
ครับ
เรื่องหู้ดีครับ
จับได้บายได้ครับ
ครับ
โอเค
ครับโอเคเนาะ เขาเปิดราคาหลายปานใดครับผม
โอ้เปิดไปหกสิบห้าครับ
หกสิบห้าเนาะ
มาคุยกันเอา
ต่อรองได้
ครับ
ครับเปิดราคา
มาเบิ่งโตกันเอา
หกสิบห้าหกหมื่นห้าพันเนาะครับเนาะ ครับ
หกสิบห้า
ก็ติด
ต่อรองมาเบิ่งมาคุยกันเอาคันมักเก่าไป
ครับ ครับ
บ่เนี่ยแหละคันมาผมว่าสิซอยค่ารถแหละคันมาเบิ่งตัวจริง
ครับ เอฟ ซี สุขุสุคนที่เขามาเบิ่งเนาะ
สายเลือดปลาปังครับนี่ละ
ครับ
ใส่คุ้ยงามผมมั่นใจเลยมันเล่าก่อมันงามมันก็ต้องมาถึงมีสิแม่บ้านๆคือเขา
ครับ
แม่บ้านๆก็ให้ลูกมาขนาดนี้ครับผมว่าก็ไม่บ่แม่นธรรมดาเลย
ครับ
แข้งขาใหญ่ลำตัวใหญ่
ครับ
ล่อแต่เนื้อหนังมาว่ากล้วยมันก็กล้วยน้อยอยู่เนาะเสื่องนั้นได้เป็นดอก
ครับเบิ่งมาเบิ่ง
ถ้าผมกาว่าห้วยเกี่ยวเขาแล้วเนี่ยล่ะสิหัดเสื่องเพราะว่าตอนนี้แกก็ย่างสิบหกสิบเจ็ดสิบเจ็ดเดือนบ่ทันได้เต็ม
ครับ ครับ เบิ่งหำครับเบิ่งหำเสมอดีครับเนาะหำงามหำเสมอดีครับหาง
ห้วยหางกับ
หางเงาหางใหญ่เนาะเอา
เอางางเงี้ยครับมันติดจัง
ครับ
เหี่ยมฟ้ามือ
เป็นสี สีดอกเหล้าเนาะ
ครับ
สีดอกเหล้างามๆ
มันผิดกันเนาะครับกล้วยบ้านๆกับกล้วยงาม
ครับ ครับ ครับ
แต่กับ ห้วยคันเมียร้อยสี่สิบคือกระเจ้าก็สิคือสิว่าสิใหญ่กว่านี้อยู่ดอก
ครับ
ตอนนี้เมียแกร้อยสามสิบห้าสามสิบหกเนาะ
ครับ
ตอนลูกออกมากับห้วย ไว้ยืนแอกให้เพิ่นเบิ่งดู
ครับตัว
เอาแอกคักๆดู
ตัวนี้นี่อาจจะใหญ่ขึ้นอีกแล้วเนาะครับเนาะ
ไว้
ใหญ่ขึ้นไปอีก
กล้วยมันเต็มห้าปีแล้วครับอันนี้มันกล้วยน้อยแท้เนี่ยตอนนี้เสื่องอยู่
ครับ ครับ
แต่กล้วยน้อยเดี๋ยวไป
ครับ
ก็มันก็เจ้าเบิ่งออกก็เจ้าก็อยู่นั่นแหละ
ครับ
เลี้ยงกล้วยก็เจ้าก็งูแล้วว่ากล้วยน้อยกล้วยใหญ่
ครับ
แต่ผมมั่นใจว่าแนวทางผมว่าผมมาผมบ่ผิดผสมกล้วยงามไว้ก็จังซี่แหละครับ
ครับ ครับ ครับ
ผสมกล้วยงามไว้ก็ออกมาจังซี่แหละ
ครับ
ตาแต้มแก้มจ้ำ
มื้อนี้เขาเปิดตัวเดียวเนาะครับเนาะ
เปิดตัวเดียว
ครับมื้อนี้ก็ ขอขอบคุณกาแฟ
เอาเบิดเบิดเบิด
ครับเบอร์โทรบอกพี่น้องเฮาอีกนะครับผม
ศูนย์หกหนึ่งครับ สามสามแปดเก้าสองศูนย์สองครับ
ครับติดต่อเบอร์นี่มาเนาะ
อ่า
ถ้าใครสนใจอยากได้ควาย
อ่า ก่อนจาก
ผู้
action จักบาทด้วยก่อนจาก action เนี่ยผู้เฒ่าเบิ่งกันผู้เฒ่าเบิ่งดูเพิ่นเผื่อเพิ่นมัก
ควายผู้เนาะครับเนาะ ควายผู้เพื่อจะเอาไปเป็นพ่อพันธุ์
เนาะ
อยู่คอกของเฮาเนาะครับผมติดต่อเข้ามาราคาก็ คุยกันได้พ่อฟังครับราคานี่ก็หกหมื่นห้าพัน
ครับคุยกันได้
ครับผมราคาก็พ่อฟังพ่อ
คันมันถือข้อส่งค่ารถ
งามครับ ครับ ครับ นี่ค่าส่งค่ารถอีกคุยถือข้อกันครับกลับมาเบิ่งเอาครับงามๆครับนี่
อืม
สวยๆเลยครับควายผู้ตัวนี้ครับเอาครับพ้อกันคลิปหน้า อ่าขอขอบคุณกาแฟมื้อนี้ครับสุดท้ายนี่ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม ช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่ในเด้อครับสุดท้ายนี่กล่าวคำว่าสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ ครับ